ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ພົບກັບบ่าวใจในช่องบ่าวลาว Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวใจก็สิไปรับเงินเนาะรับเงินจำนวน 50 เหรียญคือว่า FC ฝากมาให้ หรือว่า เอื้อยทางฝั่ง USA ชื่อว่าเอื้อยแคนซี่ ฝากมาให้ก็ขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวสิออกไปเอาเงินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพร้อมก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เจ้าพี่น้อง และพี่น้องตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้ว กลับมาแต่ธนาคารแล้ว ก็คือได้จำนวนเงินก็เพิ่นโอนมา 50 ดอลลาร์เนาะก็ได้เป็น 50 ดอลลาร์คือเก่าพี่น้องเดี๋ยวสิจกเงินให้พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง มือเดียวมันก็ยากๆหน่อยหนึ่งนี่ มันสิได้เป็นใบมาเลย MoneyGram นี่พี่น้องคือแบบพอนิดนึงเนาะ MoneyGram นี่ ถ้าว่าฝากเป็นดอลลาร์ก็สิสามารถรับเป็นดอลลาร์ได้เลย ถ้าฝากไปผ่าน Western Union เนาะพี่น้องก็สิได้รับเป็นแต่เงินกีบอย่างเดียวคันว่าสิรับทางอัน Western Union นี่เราสิขาดทุนหลายกว่าพี่น้อง เพราะว่ามันค่าหักหลายบัดนี้เพราะว่าเรตเงินกีบกับเงินดอลลาร์มันก็เว้าง่ายๆซะเราก็ลุบหั้นน่ะลุบหลายพี่น้องลุบประมาณเกือบอยู่คัน100ก็รวมๆแล้วก็เกือบๆ200 300พู้นแหละสิอยู่ประมาณนี้ ถ้าว่ารวบรวม มันก็แตกต่างจากว่าเราไปเอาเงินเป็นดอลลาร์แล้วเราไปแตกอยู่ร้านค้าอิหยังหั้นนะพี่น้องมันก็สิประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวบ่าวใจก็เว้ารายละเอียดบ่ครบก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อก็ต้องขอขอบใจหลายๆเอื้อยเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องที่อั่นส่งเงินมาในการเดินทางซื้ออยู่ซื้อกิน หรือว่าเอาให้เป็นค่าข้าวค่าน้ำหยังก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็สิแบ่งไปซอยเด็กน้อยนำหรือว่าซอยผู้เฒ่านำพี่น้องจำนวนเงินที่อั่นซุมอั่นพี่น้องเอาให้นี่แหละ บางเทื่อก็ได้เห็นอยู่แถวอั่น ตลาดบ่ เด็กน้อยขายหยังก็จะได้จกออกไปซื้อ ซื้อก็แม่นก็บางเทื่อก็เอานำ บางเทื่อก็บ่เอานำ เพราะว่ามันก็เรามีเหตุผลของเราก็คือเราอยากช่วยหั้นล่ะ เราอยากช่วย บางอย่างก็เราเอามากิน เราก็อยู่เรือนเราก็บ่มีของกิน เราก็เอามา ถ้าว่าบางบ่อนหรือบางอย่างเนาะ เราก็เห็นเพิ่น เราอิโตนเพิ่นอีหลี เราให้เอาเงินให้น้อง น้องก็เอาไปขายต่อ เราก็เป็นการช่วยเหลือกันแบ่งปันกันแบบนี้พี่น้อง ก็บ่ใจเชื่อว่าทุกคนที่เห็นก็คือสิรู้สึกดีเนาะพี่น้อง บ่ใจก็รู้สึกดีคือกัน คือบ่แม่นดอกว่าเป็นเงินเราในการช่วยเหลืออิหยังก็ แต่ว่าเราก็ได้เป็นสายกลางเนาะ เป็นคนกลางหั้นแหละที่ได้ไปรับ เอาไปส่ง เอาไปมอบ บัดนี้เราก็ดีใจพี่น้อง ดีใจที่ดีใจแนวใด ดีใจที่มีพี่น้องฮักแพงเชื่อใจเชื่อมั่นเนาะในโตของข้าพเจ้า ก็ดีใจพี่น้อง แบตก็สิดับแล้วนี่ เดี๋ยวบ่ใจก็สิชาร์จแบตแป๊บหนึ่งก่อน เพราะว่าบ่ใจได้ซื้ออันสายชาร์จแบบเป็นแม่เหล็กเลยนะพี่น้อง ติดใส่ก็สามารถชาร์จต่อได้ เว้าต่อนะพี่น้อง ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบเนาะ บ่ว่าบ่ใจสิลงคลิปหยังก็บ่ใจเฮ็ดอิหยังก็มาให้กำลังใจตลอด มาให้กำลังใจเสมอ บ่เคยหนีห่างจากบ่ใจเลย ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเนาะ นี่ก็บ่ใจก็มีผู้ติดตาม 30,000 32,000 คน หรือว่า 32,000 คนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่ใจก็มื้อใดว่างๆบ่ใจก็สิซื้อกุ้งซื้อหมึก ซื้อกุ้งซื้อหมึกสิฉลอง 30,000 ซับเนาะ อยากเฮ็ดคืออันช่องอื่นเพิ่นเนาะ ก็บ่แม่นว่าอิหยังดอก ว่าบ่แม่นเราจะกินอวดกินหยังดอกพี่น้อง ซื้อกุ้งซื้อหมึกมากินก็เพื่อแบบตอบแทนสิ่งที่เรามันเฮ็ดเมื่อยมา หรือว่าสิ่งที่เราประสบผลสำเร็จก็คือเราอั่นคันสำหรับบ่ใจแล้วก็ผู้ติดตาม 30,000 นี่ก็ถือว่าหลายแล้วเดะ หลายแล้วสำหรับตัวเองว่าคันสิว่าก็มันเกินที่เราวางเป้าไว้ เราวางเป้าบ่ได้หลาย เราวางเป้าอยู่ที่ 1,000 2,000 คนติดตามนะ แต่อันนี้จนฮอด 30,000 เนาะ ก็ดีใจ ดีใจแรงๆ ก็บ่รู้สิตอบแทนพี่น้องจั่งใดเนาะ ก็มีแต่เฮ็ดคลิปดีๆเนาะให้พี่น้องเบิ่ง สิบ่ให้พี่น้องผิดหวังเนาะ ในโตที่ว่าเชื่อมั่นบ่ใจก็คือเบิ่งนำกันนี่ล่ะพี่น้อง ก็บ่ใจก็อยากอวยพรให้พี่น้องนี่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง อิหยังก็มันสิว่าจั่งใดเนาะเราก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะเป็นคนบ้านนอกบ้านนาคนหนึ่ง ที่มีคนรักคนแพงหลายเนาะ ก็ จักสิว่าจั่งใดเลยพี่น้อง เว้าบ่ออกหั้นน่ะแบบ มันตื้นตันในหัวใจนะพี่น้อง ที่แบบเราเป็นลูกชาวนาลูก คนทุกข์คนจนคนหนึ่งเนาะ ที่การศึกษาก็ เรียนก็บ่จบฮอดมัธยม แล้วเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็มีคนเบิ่งมีคนรักคนแพงอิหยังหั้นนะ มันความรู้สึกอันนี้น่ะมัน เว้าบ่ถูกเนาะพี่น้อง เราก็บ่ใจก็ดีใจเดะ ดีใจสุดๆเลยสุดๆเลยนะ บ่มีหยังมาเปรียบได้ ในสิ่งที่พี่น้องให้มานี่มันเกินนะมันล้น มันเกินที่เราคาดคิดเราก็บ่ได้คิดว่าสิมีคนมารักมาแพงเราแบบนี้ มันแบบ สิว่าจั่งใดวะ มันเกินคาดนั่นแหละพี่น้องเกินคาดเราเพราะว่าเราบ่ได้คาดหวัง อิหยังมากมายขนาดนี้ จนมีแฟนๆเนาะ มาให้กำลังใจบ่ว่าสิเป็นหยังเป็นหยังก็ให้ความอบอุ่นตลอดเลยเปิดหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาก็เห็นคอมเมนต์พี่น้อง อิหยังให้กำลังใจดีใจพี่น้องเห็นพี่น้องเบิ่งกดไลก์กดแชร์ให้ ดีใจพี่น้อง มันตื้นตันใจหั้นแหละ ก็ขอบใจทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อที่ เข้าเบิ่งเนาะพี่น้องที่ให้กำลังใจอิหยัง เว้าวนไปวนมาเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนำ คือ ตอนเรายังน้อยเนาะก็ ตอนยังน้อยก็ว่ายังน้อยก็แม่นแต่ว่ามีความฝันเนาะอยากเป็นยูทูบเบอร์นะพี่น้อง ก็มีความฝันนะว่าใจนะแต่ว่า มีความฝันว่าอยากมีผู้ติดตาม จำนวนหนึ่งประมาณ1,000คน2,000คนประมาณนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆเรามีความฝันเด้ บัดนี้มันผัด เกินสิ่งที่เรา วางเป้าไว้พี่น้องเกิน แล้วอีกอย่างอุปกรณ์ของเรามันก็บ่มีอิหยังตอนเรามาเริ่มเฮ็ด YouTube นะใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าๆจอแตกซ้ำมาถ่ายก็พี่น้องก็เบิ่ง มีคนเบิ่ง10-20วิวตอนนั้นก็2-3วิวก็ ดีใจพี่น้องดีใจเดี๋ยวนี้ก็ยังดีใจวิวหนึ่งนี่สำหรับ1ไลก์ก็คือ1กำลังใจ1วิวก็คือ1กำลังใจพี่น้อง ก็ต้องขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องคลิปหน้าสิมีอิหยังหรืออีหยังก็เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปพี่น้องว่ามื้อนี้ลงท้ายด้วยว่าสิไปหาพ่อเฒ่าผู้ที่พิการขาขาดพี่น้องจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเด้อบ๊ายบายโอเคอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนเด้อ